RYEOWOOK วง SUPER JUNIOR คัมแบ็กโซโล่ในรอบ สาม ปี RYEOWOOK หนึ่งในสมาชิกของวง SUPER JUNIOR กลับมาหาแฟนๆในรอบ สาม ปีพร้อมมินิอัลบั้มชุดที่ สาม A White Road ผลงานที่แสดงให้เห็นถึงโทนเสียงอันมีเสน่ห์และทักษะการร้องที่ยอดเยี่ยมของ RYEOWOOK ผ่านสีสันที่เข้มข้นและเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มินิอัลบั้ม A White Road ชุดนี้ RYEOWOOK ไม่เพียงแต่รวบรวมสไตล์ของตัวเองแต่ยังรวมถึงดนตรีที่เพื่อนๆอยากฟังทำให้โลกดนตรีตามแบบฉบับของ RYEOWOOK ที่ต่อเนื่องมาจากมินิอัลบั้มแรก The Little Prince ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และมินิอัลบั้มชุดที่สอง Drunk on Love ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้นเสร็จสมบูรณ์ในอัลบั้มนี้ มินิอัลบั้มชุดที่สาม A White Road ประกอบไปด้วยเจ็ดเพลงที่มีหลากหลายอารมณ์และสำหรับเพลงไตเติ้ล Hiding Word เป็นเพลงบัลลาดที่มีทำนองเปียโนกับกีตาร์มาเพิ่มความเศร้าและเมื่อเข้าสู่ครึ่งหลังของเพลงก็จะยิ่งมีความอลังการจากการเรียบเรียงดนตรีรวมถึงการระเบิดพลังเสียงอันน่าประทับใจของ RYEOWOOK ด้านเนื้อเพลงถูกบรรยายออกมาราวกับภาพยนตร์เกี่ยวกับความเจ็บปวดที่เตรียมแยกจากกันซึ่งในเรื่องราวจะพูดถึงชายหนุ่มที่เต็มไปด้วยบาดแผลได้มาพบกับหญิงสาวที่เปรียบเสมือนของขวัญและร่วมกันเขียนเรื่องราวแต่ขอให้ไม่อ่านคำที่เจ็บปวดที่ซ่อนเอาไว้โดยมิวสิกวิดีโอของเพลง Hiding Word ถ่ายทำที่เกาะเซจูทั้งหมดซึ่งทุกคนจะได้พบกับเสียงสูงอันสดชื่นและความรู้สึกอันงดงามของ RYEOWOOK ที่ผสมผสานเข้ากับธรรมชาติอันสดใสค่ะ